รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกับอิงอีกแล้วนะคะ กับรายการคนไทยใต้ร่มราชันค่ะ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธชินราชและหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย สร้างด้วยสำริดลงรักปิดทอง สูงเจ็ดศอก หน้าตักกว้างห้าศอกหนึ่งคืบห้านิ้ว ปางมารวิชัย มีซุ้มเรือนแก้วลายพญานาค ปลายสุดทำเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณงดงามมาก มีพุทธสาวกประดิษฐานซ้ายขวาของพระองค์ สันนิษฐานว่าหลวงพ่อพระพุทธชินราช สร้างสมัยพญาลิไทย ราวพศหนึ่งพันเก้าร้อย ว่ากันว่าหล่อถึงสามครั้งไม่สำเร็จ จนพระอินทร์ต้องแปลงกายเป็นชีปะขาวลงมาช่วยหล่อจึงสำเร็จงดงามเป็นอัศจรรย์ พระพุทธชินราชจัดเป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์งดงามที่สุดและศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของประเทศไทย กล่าวว่าหากใครมาสาบานแล้วผิดคำสัตย์จะมีอันเป็นไป และหากผู้ใดขอพรด้วยความสุจริตจะสำเร็จสมปรารถนา ด้านหน้าองค์หลวงพ่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องจากอดีตสมเด็จพระนเรศวรทรงมากราบสักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชหลายครั้ง และถวายเครื่องสักการะขัตติยภรณ์เรื่องขึ้นสุวรรณลังการ ถวายเป็นพุทธบูชา และยังมาปิดทองด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง และยังทรงจัดงานสมโภชคราวละสามวันบ้าง เจ็ดวันบ้าง ด้วยเหตุนี้จึงสร้างพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมพระพี่นางสุพรรณกัลยา และพระราชอนุชาเอกทศรสไว้ภายใน เพื่อแสดงถึงความผูกพันของทุกๆพระองค์ ที่มีต่อหลวงพ่อพระพุทธชินราช และเป็นที่กราบสักการะของประชาชน เพื่อระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่ต้องอยู่เคียงคู่กันตลอดไป สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจสำหรับประชาชนคนทั่วไปที่เป็นคนไทยและคนสัญจรไปมาในจังหวัดเชียงรายทุกท่าน ข้าวมันไก่เพื่อสังคมราคา ยี่สิบบาท ทุกคนรู้แล้วว่าการทำอย่างนี้คือการให้และการแบ่งปันโดยที่ไม่ได้หวังกำไรและขาดทุนอะไรเลย ถือเป็นการเปิดโรงทาน หรือถือเป็นการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขให้กับทุกๆคนที่สถานการณ์โควิดที่รายได้น้อยแล้วก็ได้มาใช้บริการสินค้าราคาถูกแต่เป็นของดี เป็นข้าวมันไก่เพื่อสังคม รายได้ก็ตกอยู่กับลูกๆของหลวงพ่อที่เรียนคหกรรม ปีหนึ่ง ปวชหนึ่ง ปวชสอง ปวชสาม หรือลูกๆที่มีความพร้อมที่จะเรียนด้านอาหารก็ได้ทำข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง ซึ่งมีหลายๆอย่างที่หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือก ชิมกันด้วย ซึ่งไม่นึกว่าผลการตอบรับจะดีขนาดนี้ เพราะวันหนึ่งขายไปหลายร้อยกล่อง ตั้งมาตั้งหลายปีแล้ว หลายคนก็บอกว่า โอ้ย ตั้งอยู่ไม่ได้นานเจ๊งแน่ แต่นี่เราทำมาตั้งหลายปีแล้ว ยิ่งทำก็ยิ่งรุ่งเรือง ยิ่งทำก็ยิ่งรวย ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ ไปพบกับคุณประมุขที่สวนเกษตรกันค่ะ
ในสภาวะที่ โควิดระบาดกันแบบนี้นะครับเราต้องหยุดเชื้อช่วยชาติอยู่กับบ้านนะครับ อย่างน้อยเราควรจะมี พืชสวนครัวเอาไว้ที่บ้านนะครับกะเพราโหระพาแมงลักพริกกระชายพวกนี้นะครับ อาหารหลักของคนไทยนะครับ มีเมนูหลักๆผัดกะเพรานะครับไม่ว่าจะเป็นกะเพราไก่กะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราอาหารทะเลผัดกะเพราจะเป็นเมนูที่ทานได้ทุกมื้อนะครับเราก็ควรจะปลูกกะเพราไว้ประดับบ้านประดับสวนนะครับพอเอาไว้ทำกินเองครับ อาหารหลักอีกอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ส้มตำครับ เพราะฉะนั้นส้มตำเราสามารถทำกินเองได้ องค์ประกอบหลักของส้มตำนะครับก็จะมี มะละกอ มะนาวพริกนะครับ มะนาวนี่เราก็ปลูกไว้นอกจากใช้ทำส้มตำแล้วนะครับ เราก็ยังใช้ทำต้มยำใช้อะไรได้นะครับ ครับพืชผักสวนครัวอีกตัวหนึ่งก็คือพริกนะครับพริกเราสามารถนำมาปรุงอาหารได้ได้หลายอย่างนะครับทำตำน้ำพริกนะครับทำส้มตำเครื่องแกงส้มเครื่องแกงเผ็ดนะครับใช้กินกับลาบกับยำใช้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ กับพืช อาหารหลักของคนไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ มะละกอนะครับข้อดีของมะละกอนะครับในแง่ของโภชนาการนะครับถ้าเป็นมะละกอสุกแล้วเนี่ยอาจจะเป็นยาระบายนะครับนอกจากให้สารอาหารแคโรทีนบำรุงสายตาแล้วนะครับก็ยังช่วยในการขับถ่ายนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกในช่วงเกษตร ห้าจุดศูนย์ ค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
เราเชื่อมั่นในศักยภาพของคนพิการนะคะ ว่าสามารถจะทำให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข และที่สำคัญค่ะ การให้โอกาสและสามารถดึงศักยภาพของคนเหล่านี้ออกมา คนเหล่านี้คือหนึ่งกำลังที่สำคัญของชาติ และจะทำให้สังคมครอบครัวนั้นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ขีดความสามารถของพวกเขาค่ะ
คนที่เคยมองเห็นปกติแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเกิดมองไม่เห็นอย่างให้เราตั้งรับกับตรงนั้นแล้วพยายามคิดว่าเราทำได้แล้วก็จะทำให้มันดีที่สุดในทุกๆสิ่ง สวัสดีค่ะชื่อนันทนุชสุวรรณวุฒินะคะชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะตอนนี้เนี่ยทำงานอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะตำแหน่งนักวิชาการศึกษาค่ะอยู่สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ตั้งแต่เกิดมาเนาะพี่ก็เป็นต้อกระจกค่ะสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็เป็นต้อหินเนาะแล้วก็พ่อแม่ก็เลยตัดสินใจให้ย้ายโรงเรียนค่ะจากที่เรียนโรงเรียนกับเด็กทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องมาเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนเฉพาะเนาะสำหรับคนพิการค่ะ ก็ต้องปรับตัวใหม่หมดเลยต้องเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆจากที่ไม่ค่อยรู้จักคนตาบอดสังคมของคนตาบอดเนี่ยต้องเรียนในทักษะที่ไม่ได้มีสอนในโรงเรียนทั่วๆไปนะต้องปรับพื้นฐานตัวเองให้ได้ก่อนต้องเรียนเป็นอักษรเบรลต้องเรียนเป็นลูกคิดเรียนพิมพ์ดีดอะไรเงี้ยคือเป็นทักษะที่เราจะต้อง ปรับตัวค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ เริ่มทำงานในแวดวงคนพิการก็จะมีข่าวสารรับรู้ข่าวสารค่อนข้างจะเยอะแล้วก็จะมี ได้เจอข่าวมีโอกาส ที่เขาเปิดรับทุนต่างๆเนี้ยก็ได้สมัครไป แล้วก็ก็ก็โชคดีอีกที่ที่ได้ผ่านการคัดเลือกตรงนั้นนะคะตัดสินใจไปเรียนต่อ พี่ตั้งแต่ป.ตรีพี่เรียนอักษรศาสตร์ศิลปากรเนาะแล้วพี่ก็เรียนมนุษยศาสตร์จบเอกสื่อสารมวลชนที่รามคำแหงค่ะแล้วก็พี่ได้ทุนตัวแรกก็คือทุน Erasmus Mundus พี่เรียนเกี่ยวกับการศึกษานโยบายทางด้านการศึกษาคนพิการเรียนใน โรงเรียนทั่วๆไปนี่แหละแล้วก็ได้ลูกทุนของกพทุนรัฐบาลไทยไปเรียนป.โทแล้วก็ป.เอกที่พี่ไปจบที่อเมริกาเรียนเรื่องสารสนเทศศาสตร์ค่ะจบ ด็อกเตอร์ด้านนั้น ค่ะตอนนี้นะคะตั้งแต่เรียนจบมาก็กลับมารับราชการที่กระทรวงศึกษาเนาะกลับมามองว่านอกเหนือจากงานของทางราชการที่ที่เราต้องรับผิดชอบเราพอที่จะเป็นกำลังได้พอที่จะเป็นประโยชน์ได้ก็อย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีการช่วยงานใน องค์กรการกุศลต่างๆค่ะ สมาคมมูลนิธิต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงนี้เองเนี่ยที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนาะ สองพันสิบเก้า ระลอกสองเนี่ย ซึ่งก็นำมาซึ่งความเดือดร้อนให้กับคนตาบอด ส่วนใหญ่คนตาบอดในประเทศไทยก็ยังประกอบอาชีพนวดอยู่ หรือว่าเป็นอาชีพนักร้องนักดนตรี ผู้แสดงความสามารถอย่างเงี้ย เราก็จะต้องให้ความช่วยเหลือทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวค่ะมันก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเนาะ คือศูนย์ช่วยคนตาบอดในประเทศไทยสู้ภัยโควิด อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้เข้ามาจดทะเบียนกันเยอะๆเนาะ นอกจากจะเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งสำคัญ เป็นเอกสารที่ยืนยันความพิการของราชการอีกอย่างหนึ่งที่ดีแล้วก็มีคุณภาพค่ะ
คนพิการที่ถือบัตรประจำตัวคนพิการจะได้รับสิทธิทางการศึกษาโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนตลอดชีวิตพร้อมทั้งได้รับเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา สามารถเลือกบริการทางการศึกษาสถานศึกษาระบบและรูปแบบการศึกษาโดยคำนึงถึงความสามารถความสนใจความถนัดและความต้องการจำเป็นพิเศษของบุคคลนั้น สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า
ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ มานอนที่พราวคืนนี้หลับฝันดีมากเลยนะคะตื่นขึ้นมาเช้าอากาศของที่ภูเก็ตนี่สดใสจริงๆเรามาดูร้านบุฟเฟ่อาหารเช้าที่นี่ดีกว่าค่ะวันนี้เขาทำอะไรเสิร์ฟเรา ห้องห้องอาหารย้ายใหญ่นี่นะคะ ยังมีสระน้ำค่ะที่นี่เนี่ยคนที่รักสุขภาพเนี่ยต้องชอบนะคะเพราะเขาจะมาเล่นโยคะกันที่นี่ค่ะ พราวภูเก็ตเนี่ยมีฟังก์ชันนะคะ หลายๆ Facility ให้เราเนี่ยเรียกว่าได้มาผ่อนคลายกัน ทานอาหารเสร็จได้พักผ่อนเสร็จ ออกกำลังกายเล่นโยคะเสร็จเล่นน้ำ และถ้าอยากจะผ่อนคลายในช่วงที่เรียกว่าคุณกำลังเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ อิ๋งอิ๋งขอ recommend ค่ะ ยอนยาสปา เป็นสปาที่เรียกว่าเป็นสปาลูกผสมนะคะ แบบกึ่งๆมาลายูเนี่ยแหละค่ะ อิ๋งอิ๋งอยากจะลองนะคะว่า Four Element เนี่ยที่เขาว่านวดตามธาตุทั้งสี่เป็นยังไง ไปลองกันค่ะ หนึ่งมื้อเจหมื่นชีวิตรอด นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เสริมบุญสร้างบารมีเพิ่มขึ้นด้วย อีกมีอีกหนึ่งสถานที่ recommend ค่ะ ทานอาหารเจถ้ามาภูเก็ต ต้องนึกถึงโรงแรมพราวภูเก็ตค่ะ วันนี้เชฟตังกุยมีอะไรมานำเสนอคะ
ครับ อันดับแรกเลยจะนำเสนอตัวสเต็กปลานี่ฮะ ซึ่งเสิร์ฟกับสลัดของเรานะฮะ กับน้ำสลัดงาและเปรี้ยวหวานจากน้ำส้มองุ่น
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เห็ดหิมะทอดนะครับ
โอ
กิน้สไตล์แบบอีสานนะฮะ ทอดแบบกรอบๆ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบอีสานแต่ออกแบบเจนะครับ
อืม โอ้ ค่ะ
สเต็กเต้าหู้นะฮะ เต้าหู้เนื้อนุ่ม ซึ่งเป็นเต้าหู้ดั้งเดิมของภูเก็ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีถั่วป่นคั่วหอมๆนะฮะ เสิร์ฟกับหน่อไม้ฝรั่งย่าง แครอทและข้าวโพดครับ อันนี้เป็นข้าวผัดสับปะรดครับ ใส่ผงกะหรี่ลูกเกดเข้าไปนะครับ มะเขือเทศโรยหน้าด้วยงาคั่วหอมๆนะฮะ อันนี้คือหมูเจครับ เป็นสูตรดั้งเดิมของภูเก็ต ผัดกะเพราง่ายๆนี่เอง แต่คนที่ชอบรสจัดจ้านแบบผัดกะเพราเชิญทดลองได้ครับ ยำเห็ดรวมครับผม รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานแบบเจนะครับ ไม่จัดจ้านมากนะฮะ เพราะว่าไม่มีกระเทียม อันนี้คือข้าวหมกเจครับ อยากจะแนะนำอย่างแรงนะครับ ข้าวหมกก้านเห็ดของเรา ก้านเห็ดก็คือส่วนที่เป็นเห็ดก็คือดอกใช่ไหมฮะ แล้วมีก้านตรงนี้แหละครับที่เราเรียกก้านเห็ดครับ มาทำเป็นข้าวหมกนะฮะ ปกติเราจะเจอข้าวหมกไก่ ข้าวหมกแพะ ข้าวหมกปลา แต่งานนี้ข้าวหมกเจครับ
เมื่อเสริมสร้างบุญบารมีด้วยกัน ทำให้จิตใจผ่องใสร่างกายก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ มาภูเก็ตมาหาเชฟตังกวยที่ห้องอังกูค่ะนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดจ่ายกระแสไฟฟ้า ระบบเคเบิลใต้ดิน โดยมีนายสำริดโชติบัน รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกับนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา กล่าวต้อนรับ ณ สี่แยกพระพุทธศรีสงขลานครินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ด้วยงบประมาณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สี่พันสามร้อย ล้านบาท โดยให้แต่ละจังหวัดคัดเลือกถนนหนึ่งสายที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม เศรษฐกิจ หรือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด ซึ่งโครงการนี้มีระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ใช้งบประมาณ สี่สิบหก ล้านบาท บริเวณถนนประท่า จากบริเวณสี่แยกอนุบาลสงขลา ถึงแยกถนนชลาทัศน์ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทัศนียภาพของเมืองสงขลา และทำให้ระบบไฟฟ้ามีความมั่นคงสูงสุด สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋ง หนึ่งนะคะ พบกับศักราชใหม่ปีขานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเวลาดีเวลาใหม่ของคนไทยใต้ร่มราชัน ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยง สี่สิบห้า เป็นต้นไป คนไทยใต้ร่มราชัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันค่ะ เพราะเราเกิดเป็นคนไทยนะคะ สถาบันหลักก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มาร่วมกันและช่วยทำนุบำรุง เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยค่ะ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่มีความสุขแบบนี้ตลอดไป สวัสดีค่ะ